ทางสายตาเนี่ยบางทีมองขวาง มองเหล่เงี้ย คนอื่นเขาก็จะคิดว่าเอ๊ะนี่มันมองตาขวางทำไมบางทีมองด้วยความขาดสติ หรือมองตาแบบ ขมึงตึงเครียดอย่างเงี้ย ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนที่ได้เข้ามารับชม รายการธรรมะคือคำตอบ นำเสนอโดยพระกิตติคุณสิริคุโณ ประเด็นธรรมะที่จะพูด ก็คือเรื่องของ การใช้ชีวิตอย่างมีสติ สติเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่ ควรจะมี จะต้องมีให้มากที่สุด คนเรา มีเงินทอง มียศถาบรรดาศักดิ์ มีตำแหน่งหน้าที่การงาน จะมากจะเยอะแค่ไหนก็ตาม จะสูงส่งแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าไม่มีสติเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ตำแหน่ง ยศ อะไรก็ตาม ก็สามารถจะพังทลาย หรือสูญหาย สูญสลายไปในพริบตาทันที สติ เป็นเกราะคุ้มครองที่ดีที่สุด ในชีวิตของเรา ไม่ว่า เราจะทำอะไร ถ้าเราขาดความรู้ตัว ขาดความระลึกรู้อยู่ว่าตอนนี้ตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่ กำลังมีความรู้สึกอะไรอยู่ในใจ กำลังทำอะไร กำลังเดินแบบไหน อย่างเช่นกำลังพูดเนี่ย อาตมากำลังพูดแบบไหนอยู่ พูดแบบคิ้วขมวดไปด้วย หรือว่าพูดแบบหน้าตาสบายๆ พูดด้วยความเขินอาย หรือพูดด้วยความมั่นใจ เวลากินข้าวกินข้าวยังไง มุมมาไหม คือมันต้องมีความตระหนักรู้อยู่ ในทุกท่วงท่าท่วงทำนอง ในการใช้ชีวิตของเรา แม้กระทั่ง เวลาเกิดอารมณ์โกรธ อารมณ์โลภ อย่างเนี้ยเรารู้ตัวไหมว่าเรา กำลังมีอารมณ์โกรธ อารมณ์โลภพวกนี้อยู่ คนที่ขาดสติ ก็จะเป็นคนที่เสียทุกอย่าง เสียบุคลิกภาพ บางคนเนี่ยเสียบุคลิกภาพตอนกินอาหาร พอไปเจออาหารอร่อยหน่อยกินมูมมาม คือขาดความรู้ตัว แล้วก็อาหารที่ ตัวเองชอบก็ ตักจนไม่เหลือให้คนอื่นเขากิน อย่างเงี้ยเป็นต้น เวลาไปเข้าสังคมไปกินอาหารร่วมกับคนอื่นอย่างเงี้ย เวลาขาดสติเนี่ยมันก็จะ ทำให้ทุกอย่างดูเสียไปหมด ภาพพจน์ตัวเองดูเสียไปหมด บางทีเราก็เผลอใช่ไหมขาดสติ ขาดสติเวลาไม่พอใจ ไม่ได้ดั่งใจ บางทีอาการก็ออกทางสีหน้า คนอื่นก็รับรู้ได้ว่าอ๋อไม่พอใจ ขาดสติก็ทำให้ เกิดความ ไม่บาดหมางทางใจต่อกัน เนี่ยสติมันสำคัญจริงๆจะออกจากบ้าน ไปทำงานเนี่ย เราเคยตรวจตามไหมว่า ทุกอย่างในบ้านมันดูเรียบร้อยไหม ปลั๊กเตารีดถอดออกยัง นู่นนี่นั่นปิดหรือยัง อะไรที่จะทำให้เกิดอัคคีภัย อะไรที่จะทำให้เกิดเพศภัยต่างๆเราจัดการ ป้องกันไว้หรือยังเนี่ยมันก็คือความมีสติตรวจตา มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเรื่องของสติเนี่ย มันเป็น หัวใจสำคัญของการที่เราจะพัฒนา ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา ถ้าใครอยากจะมีบุคลิกภาพที่ดี อยากจะทำงานดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น อยากจะอ่านหนังสือจำได้มากขึ้น คืออยากจะเก่งอะไรทุกอย่าง สำคัญคือ เวลาเราทำสิ่งไหนก็ตามเรามีสติรู้ในสิ่งนั้นหรือไม่คือมีความระลึกรู้อยู่ในสิ่งที่ทำไหมอย่างเช่นนั่งสมาธิเหมือนกัน นั่งรู้ลมหายใจเข้าออก นั่งบริกรรมพุทโธยุบหนอพองหนอ หรือสัมมาอรหังเรามีสติไหม มีสติอยู่กับ ลมหายใจที่กำหนดเข้าออกไหมมีสติอยู่กับคำบริกรรมแล้วมีสติเนี่ยมันต่อเนื่องยาวนานไหม สามารถทำสติให้เกิดได้ขึ้นบ่อยๆได้ไหม หรือว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเผลอ บางทีมันก็เผลอ ถ้าเราไม่ตั้งความเพียรพยายามมันก็จะเผลอเราก็จะเผลอไปในเรื่องที่มันไม่ดีไม่ดีคิดไปในเรื่องที่ไม่ดีโดยเฉพาะคิดไปในทางเรื่องคนที่มันทำให้เราไม่พอใจคนที่เกลียดเนี่ยคนที่เราเกลียด จิตเนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่งก็คือมันมักจะคิดไปในเรื่องที่ไม่ดี เราก็คิด เดี๋ยวเจอคนอื่นได้ดีกว่า คนอื่น มั่งมีกว่า คนอื่น ดูสูงส่งกว่าเดี๋ยวก็คิดอิจฉาเขา เดี๋ยวก็คิดริษยาเดี๋ยวก็คิดวิพากษ์วิจารณ์เขาในทางที่ไม่ดี ถ้าเราไม่มีสติสังเกตใจตัวเอง เราก็จะ เผลอแต่ถ้าเกิดเรามีสติเราก็ดึงใจกลับมาได้ไม่ให้มันไป เพลิดเพลินกับความคิดที่มันไม่ดี ไม่สั่งสมจิตที่มันเป็นบาปเป็นอกุศลอยู่ในจิตใจ เนี่ยทุกวันนี้ที่ คนมีปัญหาทางสุขภาพทางจิตเนี่ย ที่เขาบอกว่าเล่นโซเชียลแล้ว ทำให้เกิดภาวะนอยภาวะซึมเศร้า หรือภาวะคือ มันเบื่อหรือมันอะไรสักอย่างเนี่ย มันก็เกิดมาจากการที่เราเสพข่าวเสพข้อมูล เสพข่าวเสพข้อมูลโดยที่เราไม่ได้มีสติกำกับ ในการเห็น ในการฟัง พอมันไปเสพข่าวเสพข้อมูลมันก็เกิด การ วิพากษ์วิจารณ์เกิดอารมณ์เกิดความคิดปรุงแต่งอะไรต่างๆมากมาย มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ไงเพราะว่า เราไม่มีความรู้สึกตัวเอง เราไม่ได้อยู่กับ ปัจจุบันขณะ แต่เราไปอยู่กับสิ่งภายนอกหมดมันเผลอไปอยู่กับสิ่งภายนอกได้จริงๆก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าเราต้องรู้ตัวให้ไวแค่นั้นเอง เราดูข่าวพระทำไม่ดี ดูข่าวพระแบบใช้อารมณ์ดูข่าวพระทำอะไรเสียหายอย่างเงี้ย จิตของเราก็จะไปเพ่งอยู่ที่พระทำอะไรเสียหายหมดเลยวิพากษ์วิจารณ์ ด่าไอ้โล้นบ้างอะไรโอ้เยอะแยะไปหมด รู้งี้เอาข้าวให้หมากินดีกว่าไปถวายมันทำไม จิตมันก็จะวิพากษ์วิจารณ์ด่าไปหมดแต่ถ้าเกิดเรามีสติเรามาดูใจตัวเองว่าเนี่ยเรากำลังด่าอยู่ เรากำลังโกรธอยู่ นี่ก็คือธรรมชาติไงธรรมชาติของจิตที่ ถ้าเราไม่รู้ตัวเราอะเราก็จะเพลินอยู่กับสิ่งนั้นอะ ก็จะคิดซ้ำๆคิดวนๆคิดย้ำๆ อยู่อย่างนั้นคนมันถึงเป็นทุกข์มากไง มันว่า มันมีอะไรไม่พอใจขุ่นเคืองใจ มันเกิดความอยากได้อยากมีอยากเป็น ยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งฟุ้งไงฟุ้งไปคิดฟุ้งไป ก็ทำให้เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมา เนี่ยสติมันจึงจำเป็นทุกอย่าง ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุข เราต้องฝึกสติให้มากๆคือฝึกสติให้มันต่อเนื่อง คือมันออกไปภายนอกเราก็ดึงกลับมาให้ได้ ดึงกลับมาให้ได้ดึงให้มันได้ จากที่เผลอยาวก็เราก็ทำให้มันเผลอสั้นลงเลย มันก็จะทำให้เรา สงบระงับจากอารมณ์ได้ คือต่อให้เราจะเสพอารมณ์อะไรมามากแค่ไหนก็ตาม เราจะส่งจิตออกนอก ไป มากเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าเกิดเราสามารถฝึกสติเราสามารถดึงกลับเข้ามาได้ เราจะไม่จมกับอารมณ์ที่เราเสพไป มันอาจจะมีแบบวิ่งเข้าไปหาบ้างไปแตะบ้างแต่เดี๋ยวมันก็จะถอยออกมาได้ แต่ถ้าไม่มีความตระหนักรู้ตรงนี้ไม่มีความรู้ตัวไม่มีความระลึกได้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร เดี๋ยวมันจะเป็นคนลืมตัว ลืมกาย ลืมใจตัวเอง ทำอะไรก็ ไม่รู้จักสำรวม เนี่ยเขาถึงบอกมันไม่มีความสำรวมก็เพราะว่ามันขาดสติ มันก็เลยทำให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไปทำในสิ่งที่มันไม่สมควร ไปทำในสิ่งที่มันดูไม่ดี อย่างเรื่องสายตาเนี่ยสำคัญมาก โดยเฉพาะพระเนี่ย บางทีอย่างเช่นเราไปเดินบิณฑบาตเนี่ย เวลาจะมองใครก็ตาม ถ้าเราไม่มีสติบางทีเราอาจจะไปเผลอในสิ่งที่ ไม่ควรจะมอง ไปเผลอมอง หน้าอกไปเผลอมองอะไรคนอื่นเขาอย่างเนี้ย แต่จริงๆบางทีไม่ได้มีเจตนาแต่บางทีมันเผลอเหม่อลอยไปมองอย่างเงี้ย ถ้าเราดึงสติกลับมาได้เราก็มองต่ำมองลงพื้นไป ทางสายตาเนี่ยบางทีมองขวาง มองเหล่อย่างเงี้ย คนอื่นเขาก็จะคิดว่าเอ๊ะนี่มันมองตาขวางทำไมบางทีมองด้วยความขาดสติ หรือมองตาแบบ ขมึงตึงเครียดอย่างเงี้ย พวกนี้มันก็ต้องคอยแบบ balance ตัวเองอะว่า ยังไงเราจะทำยังไงที่ จะได้สำรวมได้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็สามารถที่จะฝึกสติได้เราฝึกสติอยู่กับ สิ่งพวกนี้ เนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุข ส่วนการไปรู้เรื่อง ข้างนอก รู้ข่าวสารทางโลกข่าวสารพระสงฆ์อะไรพวกนี้มันก็เป็นความรู้ที่ มันก็แสดงสัจธรรมให้เราเห็นว่า อ๋อโลกมันก็มีแบบนี้ โลกเราเนี่ยมันไม่มีอะไรด้านเดียว มันมีหลากหลายด้านหลากหลายมุมมอง มันเป็นสัจจะความจริงที่มันมีหลากหลาย แต่สัจจะความจริง ที่ทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากกิเลส เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเป็นไปเพื่อวิมุตติเนี่ย คือมันมีอย่างเดียวเท่านั้นมีสัจจะเป็นเพียงหนึ่งเดียวก็คือต้องปฏิบัติตามหลักอริยมรรคมีองค์8นอกนั้นมันก็อาจจะมีความจริงหลายนัยยะ เนี่ยมันก็เป็นสัจธรรมที่ สอนให้เราเห็นว่า ถ้าเราเข้าใจอ่ะ มันก็ไม่ต้องเถียงอะไรกับใคร แต่ถ้าเกิดไม่เข้าใจมันก็จะเถียงกันอยู่ ไม่รู้จบสิ้น ก็แค่เข้าใจว่ามันมี ก็แค่นั้นอ่ะ เหมือนเรื่องของการนินทา บางคนไม่อยากให้ใครมานินทาตน บางทีใครมานินทาเราเราจะเป็นจะตายกระวนกระวาย แต่ถ้าเรามองตามความเป็นจริงอะใครมันจะหนีการนินทาได้ แม้แต่ตัวเราเองบางทีเราก็ยังนินทาคนอื่นเลยยังวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเลย ใครจะหนีได้ถ้ามองโลกตามความเป็นจริงอะ ถ้าเกิดเราเข้าใจความจริงตรงนี้เนี่ย ใจของเรามันก็จะยังไงพอถูกคนนินทามันก็ จะสามารถวางได้ง่ายกว่าใช่ไหม วางได้ง่ายกว่า ก็เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดา มันก็กลายเป็น เหมือนกับเรามองบวกอะ เป็นภาวะบวกไปในตัว แต่ถ้าเกิดเราไปมองว่า มันมานินทาเราได้ยังไงไอ้นี่เป็นคนไม่ดี นิสัยไม่ดีคบไม่ได้มันนินทาเราอย่างเงี้ย ก็อาจจะกลายเป็นสร้างความทุกข์ให้กับเรา เราแค่รู้ว่าอ๋อ คนนี้เขานินทานะ มันไม่มีใครหนีพ้นจากคำนินทาไปได้ พระพุทธรูปอยู่เฉยๆสิ่งไม่มีชีวิตอย่างเงี้ยวัตถุอะไรต่างๆก็ยังถูกคนวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิติเตียน แล้วไฉนคนเราเป็นคนทั่วๆไป มีชีวิตมีจิตใจมีความคิดความเห็นจะไม่ถูกนินทามันก็เป็นไปไม่ได้ มันเป็นธรรมประจำคู่โลกอยู่ ชั่วกาลนานๆนินทาสรรเสริญ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสุขมีทุกข์ก็เป็นเรื่องปกติอะนะ ถ้าเราหมั่นพิจารณาดีๆมันก็ปกติอะ จะไปใส่ใจมากก็เป็นทุกข์อะ บางที ถ้าเราอยากจะมีความสุขในชีวิตนะ เราต้องปล่อยผ่านเรื่องพวกนี้ไป คำวิพากษ์วิจารณ์คำนินทาที่มันไร้สาระ อย่าเอามาใส่ใจ อย่าเอาขยะมาใส่ในบ้านตัวเองอย่าเอาของเน่าเสียเข้าบ้านตัวเอง ใจเราก็ เหมือนเป็นบ้านนะ เราอย่าไปเอาขยะอะไรมาเข้ามาใส่ปล่อยผ่านไป ปล่อยผ่านไปเหมือนเราเดินแล้วไปเห็นขยะหรือใครโยนขยะมาตรงเราเราก็ไม่รับแค่นั้นเองเราก็ปล่อยผ่านไป พูดง่ายนะแต่ว่า ในชีวิตจริงอ่ะมันก็ต้องฝึกทำให้ได้ ฝึกทำให้ได้แล้วใจของเราก็จะมีความสุขก็ต้องพยายามมีสติรู้ตัวเอง ว่าตอนนี้มันมีอารมณ์คิดอะไร มันปรุงแต่งอะไรอยู่แล้วเราจะเข้าใจธรรมชาติของจิตของเรา ว่ามันมีธรรมชาติอย่างไร เวลามันถูกกิเลสเข้าครอบงำ มันมีธรรมชาติอย่างไร คนอื่นเขาก็ไม่ต่างกับเราเวลาใครมาทำให้เราโกรธ เราจิตเราคิดอย่างไรเวลาโกรธ คิดจะทำร้ายเขาโหคิดไปทั่วคิดไปไกลคิดนั่นคิดวางแผนคิดนู่นนี่นั่น คนอื่นก็เช่นเดียวกันเวลาเขาถูก ทำให้โกรธมันก็เหมือนกัน เพราะมันเป็นกิเลสเหมือนกันเป็น ความโลภความโกรธความหลงเหมือนกันมันตกอยู่ในอำนาจ ปุถุชนตกอยู่ในอำนาจกิเลสแบบนี้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเรามาสังเกต มาใส่ใจตอนที่เรามีอารมณ์พวกนี้ มันก็จะเข้าใจไงแล้วเราก็จะมีความสำรวมระวังมากขึ้นทั้งกับตัวเราเอง แล้วก็กับตัวผู้อื่นด้วย แต่ทุกวันนี้ที่โลกมันมีปัญหาคนฆ่ากันตาย เบียดเบียนกันก็เพราะว่า บางทีขาดความสำรวมในการ พูดการกระทำอะไรต่างๆ ขาดความสำรวมขาดความระวัง โดยเฉพาะขาดความรู้ตัวเอง คนที่ไม่มีความรู้ตัว เวลาเกิดโลภโกรธหลงอะไรก็เป็นไปตามนั้นหมดเลย ไม่เคยฝึกตัวเองไม่เคย สติมันไม่เกิดอะ เวลาเกิดความโกรธเวลาเกิดความยินร้ายเกิดความยินดีพวกนี้สติมันไม่เกิดปัญญามันไม่เกิดมันดับหมดเลย มันไม่มีแสงสว่างรอดเข้ามาได้ แต่ถ้าเกิดเราสั่งสม สติปัญญาสั่งสม ตัวสติเอาไว้มากๆมันก็จะเกิดจะรู้ทันขึ้นมาได้ ยังมีช่องให้เกิดให้รู้ทัน ฉะนั้นการใช้ชีวิตอย่างมีสติมันจึงทำให้เรา รู้เท่ารู้ทันต่อทุกสรรพสิ่ง มันทำให้เรามีความสุข มันทำให้เราสลัดคืนจากบาปอกุศลต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา มันทำให้เราไม่ใช้ชีวิตผิดทาง มันช่วยป้องกันเพศภัยพยานอันตรายทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับเรา ทุกวันนี้มีข่าวเรื่องพระเครื่องวัตถุมงคลอะไรต่างๆมากมายว่าเป็นเรื่องที่งมงายก็ตาม มันก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรหรอก แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ ของวัตถุมงคลอย่างหนึ่งที่ทุกท่านจะขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของสติ ถ้าท่านขาดสติสักอย่างต่อให้พกพระดีแค่ไหนก็อะไรก็คุ้มครองท่านได้ยาก คุ้มครองไม่อยู่จริงๆ เดินไปขาดสติโดนรถชน เดินไปขาดสติอาจจะไปเหยียบตะปู ถ้าไม่มีสติไม่มีการสังเกต ไม่มีการพิจารณาอะไร กินอาหารก็เหมือนกัน จะฉันนมเปรี้ยว จะดื่มนมเปรี้ยว ดูวันหมดอายุบ้าง บางคนเนี่ยมาพูดให้ฟัง เผลอไปกินนมเปรี้ยว มันหมดอายุแล้วก็ไม่ดูข้างขวดหมดอายุหรือเปล่า กินขนมปังเหมือนกัน พวกแซนด์วิชที่ซื้อตามตลาดที่แบบไม่ได้มีวันหมดอายุให้ดูอะ ถ้าไม่มีสติเอาแต่โหเห็นว่ามันน่าอร่อยแล้วกินเข้าไปเชื้อราเต็มเลยอย่างเงี้ย แก้วน้ำที่เขาเอามาให้ก็เหมือนกัน ก่อนจะใส่น้ำดูสังเกตหน่อยมันเป็นอย่างไร ล้างก่อนไหม ช้อนก็เหมือนกัน ดูพิจารณาสำรวจ จะนั่งอาสนะก็พิจารณาก่อนว่ามันมีอะไรไหม มันนั่งได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีสติคอยสำรวจคอย ระมัดระวัง เนี่ยการใช้ชีวิตอย่างมีสติ มันทำให้เราเกิดความปลอดภัย มันทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มันต้องเริ่มจากมีสติ ต่อให้การศึกษาสูงแค่ไหน แต่ถ้าใช้ชีวิตขาดสติเมื่อไหร่เนี่ย มันจบหมดเลย ทุกอย่างมันก็จะพังหมดทุกอย่าง ทำอะไรขาดสติอย่างเงี้ย ชั่ววินาทีเดียว ชั่วขณะเดียว ความดีที่สร้างมาทั้งหมด อะไรดีๆที่สร้างมาทั้งหมด พังทลายหมด เพราะว่าขาดสติแค่ชั่วขณะเดียว เนี่ยสติมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญแล้ว เราต้องหมั่นพิจารณาตระหนักรู้ในช่วงที่เวลาเราปกติอย่างเนี้ยเราอารมณ์ปกติมันต้องหมั่นสอนในใจตนว่า เราอย่าเอาสิ่งดีๆที่เราทำมาทั้งชีวิตอะอะไรดีๆที่ทำมาทั้งชีวิตอะมาพังเพราะอารมณ์ชั่ววูบเพราะขาดสติเพราะว่าไม่ตระหนักรู้ตรงนี้ เนี่ยเราต้องตระหนักรู้ว่าเนี่ยมันการขาดสติอะมันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ไงมันทำให้บาปอกุศลกิเลสต่างๆมันเข้ามาครอบงำจิตใจแล้วเราก็หลงเพลิดเพลินทำตามมัน เนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้า มีประโยชน์มหาศาล เราจึงจะสามารถประคับประคองชีวิตของเราให้มันอยู่รอดปลอดภัยพ้นจากความทุกข์ไปได้ เราสามารถกำจัดเหตุแห่งทุกข์ได้ด้วยสติด้วยปัญญา เนี่ยอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐเนี่ย เรารู้ว่าอะไรเป็นทุกข์เรารู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุเป็นสมุทัยต้นเหตุแห่งทุกข์เรารู้ว่าอะไรคือนิโรธ ความสิ้นไปแห่งทุกข์อะไรคือมรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เนี่ยเรารู้แค่นี้เนี่ยก็สามารถที่จะ โอ้โหปัดเป่าภยันอันตราย สิ่งไม่ดีไม่งามสิ่ง เลวร้ายทั้งหลายออกไปจากชีวิตเราได้ แต่มันยากไงมันยากที่เราจะชนะตนเองได้ มันต้องชนะตนเองให้ได้ คือพวกนี้ถ้ามันชนะตนเองได้ ทุกอย่างมันก็ดีหมดเลย สุดท้ายก็คือ ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขสันติสุข ไม่พ้น การละบาปการทำชั่ว ที่เป็นต้นเหตุให้เกิดความทุกข์ เราต้องทำความดีให้ถึงพร้อมมันทำกุศลให้ถึงพร้อมแล้วก็ทำจิตใจให้มันผ่องใส ให้มันไม่ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสแค่นี้ก็ทำให้ ชีวิตของเรามีความสุขขนาดไหน เราไม่ทำต้นเหตุแห่งความทุกข์ เราทำเหตุแห่งความสุขความเจริญรุ่งเรือง เราทำจิตใจให้ผ่องใสสิ่งเหล่านี้มันก็เหตุปัจจัยนำพาทำให้เราไปสู่ความพ้นทุกข์ความสุขเนี่ยมันเป็นหลักตรรกะง่ายๆถ้าเราเอามาคิดพิจารณาดีๆพิจารณาดีๆตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยสัจธรรมที่แท้จริงเลยเนี่ยที่จะนำพาชีวิตของเราให้ไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ถ้าเรา เอาไปฝึกไปปฏิบัติ มันจะเกิด คุณค่าเกิดความสุข เกิดสันติสุขเกิดความเจริญรุ่งเรืองมากแค่ไหน นี่คือคุณค่า ของพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์